เมนูวันนี้เรามาทำปลาต้มใบโหระพาครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆ แล้วก็ทิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของปลาต้มใบโหระพากันครับ ปลาหนึ่งตัวครับ ก็วันนี้ใช้เป็นปลาทับทิมนะครับ หรือว่าใครอยากจะใช้เป็นปลาอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ละกัน ผมว่าปลาทับทิมนี่เนื้อมันอร่อยดีนะครับ ก็หนึ่งตัวล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆ เหมาะสำหรับการต้มนะครับ ก็สะอาดเลยทีเดียว คางก็ไม่ดำด้วยนะครับ เรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ใบโหระพาครับ ใช้ประมาณสักหนึ่งกรัมก็น่าจะพอ ก็เด็ดเฉพาะใบนะครับ แล้วก็ยอดอ่อนๆสำหรับที่จะใส่ไปในต้ม ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหลักๆที่จะทำน้ำซุปกันนะครับ แน่นอนก็ต้องมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ ก็เป็นส่วนที่จะเอามาเป็นหลักในการทำตัวน้ำซุป นอกนั้นก็ยังมีหอมแดงครับ แล้วก็พริกแห้ง พริกขี้หนู แล้วก็มะนาวนะครับ สัดส่วนผมว่าใช้ตามชอบใจเลยแล้วกัน ส่วนสุดท้ายนี้เป็นส่วนปรุงรสนะครับ ก็มีผงปรุงรสนะครับ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เกลือไปสักหน่อยประมาณสักหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำปลาอีกประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มต้นด้วยการคั่วพริกกันก่อนครับ ให้มันมีกลิ่นหอมสักครู่หนึ่ง สีก็เริ่มเป็นสีดำแล้ว โอเคครับ เราก็เก็บแค่นี้ไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะไหม้เกินไปนะครับ เก็บไว้ใช้ก่อน อ่ะ หลังจากนี้เราก็มาคั่วตัวหอมแดงครับ ตะไคร้ ข่า ก็คั่วให้หมดเลย และอีกอย่างก็ตัวใบมะกรูดนะครับ ลองคั่วไปด้วยกันเลย เนี่ยพอมันเริ่มเกรียมๆเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่น้ำได้เลยนะครับ ก็ใส่น้ำประมาณถ้วยใหญ่ๆครับ พอประมาณว่าเราเอาปลาลงไปแล้วก็ตัวน้ำก็ท่วมตัวปลานะครับ ก็ปล่อยให้มันอยู่สักพักหนึ่ง ตอนนี้ตัวน้ำเริ่มจะอุ่นๆขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใส่ตัวเกลือลงไปได้เลย ก็เกลือประมาณสักเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งช้อนชานะครับ ผสมเข้าไปเลย นะใส่ไปในน้ำ หลังจากนั้นก็ตามด้วยตัวหัวปลาได้เลยครับ ผมใส่แค่หัวปลาก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเนื้อปลาเนี่ยต้มทีหลังดีกว่า เพราะว่าเนื้อมันจะได้ไม่เละเกินไป ก็รอสักครู่หนึ่งรอให้มันเดือดครับ ตัวน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เรามาใส่เครื่องปรุงกันต่อ น้ำปลาครับ แล้วก็ผงปรุงรส เดี๋ยวจากนั้นผมก็ใส่เนื้อปลาที่เหลือครับหลังจากใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้รอนะครับให้เนื้อปลามันสุกอย่าลืมนะกันว่าเวลาใส่เนื้อปลาไปเรียบร้อยแล้วอย่าไปคนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำซุปมันก็จะคาวได้ ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดไฟแรงมากนะครับเพราะว่าจะให้ปลาค่อนข้างจะค่อยๆสุกขึ้นไปเพราะว่าถ้าเกิดไฟแรงเกินไปแล้วน้ำมันเดือดพล่านเนี่ยเดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละงั้นก็ปล่อยไฟเบาๆไปเรื่อยๆแล้วกันให้เนื้อปลามันสุกอย่างน้อยๆเนื้อปลามันจะได้คงตัวอยู่ได้ครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนื้อปลาก็ขาวพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าเนื้อปลาน่าจะสุกค่อนข้างทั่วถึงแล้วล่ะงั้นเรามาใส่ส่วนที่เหลือกันก่อนเลยครับก็เริ่มด้วยพริกขี้หนูนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งครับ จำนวนหนึ่งแล้วกันไม่ต้องเยอะ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาของเราครับ หลังจากนี้ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้ใบโหระพามันเริ่มสลดแล้วเราก็ปิดไฟได้เลย งั้นตอนนี้ทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วอย่างสุดท้ายที่ใส่ก็คือตัวน้ำมะนาวครับ ลองใส่แค่นี้ก่อนแล้วกันน้ำมะนาวนี่ควรจะใส่ทีหลังนะครับเพราะว่าหลังจากปิดไฟถ้าหากว่าใส่ไปในระหว่างที่ไฟยังเปิดอยู่ยังน้ำยังเดือดอยู่เนี่ยตัวน้ำมะนาวแทนที่จะเปรี้ยวมันจะกลายเป็นขมนะครับงั้นพี่ครับ โอเคทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรามาตักใส่ถ้วยกันครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ปลาต้มใบโหระพาครับก็เมนูซุปร้อนๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นของสมุนไพรใบโหระพาค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวเวลาซดเข้าไปนี่มันรู้สึกว่า ชุ่มคอนะครับแล้วก็แก้เหมือนกับโล่งคอด้วยนะครับก็ลองทำกันดูครับเมนูง่ายๆเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเมนูอร่อยๆนะครับแล้วก็ทำง่ายๆด้วย ถ้าชอบรายการแบบนี้กดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วย และต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันสำหรับฟาร์มปลาที่ไหนนะครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้ครับปอเจริญฟาร์มมีพันธุ์ปลาหลากหลายให้ท่านเลือกเลยทีเดียวแล้วก็สามารถที่จะแนะนำให้คำปรึกษาท่านได้ด้วยเช่นกันติดต่อเข้ามานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ